ก่อนแล้วก็บอกเลยว่าไอ สิ่งที่คิดไว้ว่าจะให้กูขึ้นไปเต้นด้วย no จ้ะ ขอปฏิเสธนะตรงนี้เลย เต้นคนเดียวนะจ๊ะ เต้นคนเดียว
ในในฐานะที่วันเป็นวันเกิดสิงห์นะครับ ก็ แล้วก็
ไม่ได้สิง
ซ้อมซ้อมกันมาเนี่ย ก็มีพี่เจนซ้อมด้วย
สิงชุดชุดพี่ไม่ได้
เพราะงั้น
เพราะว่าถ้าเกิดพี่เต้นอ่ะมันไหลลงแล้วคือไอ้นี่เลย
พี่
มันเต้นไม่ได้จริงๆชุดมันเต้นไม่ได้จริง
ไม่อ้าง ไม่เอา
ๆเฮ้ยชุดมันเต้นไม่ได้จริง
ด้วยความที่ซ้อมกันมาก็จะเห็นหมดแล้วว่า เออ เป็นยังไง เพราะงั้นก็ขอให้พี่เจนมาเต้นด้วยครับ
อ่าขอเสียงตบมือให้กับพี่เจนด้วยค่ะ
เฮ้ย
เรียนเชิญคุณเจนขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
อี พีเอ็กซ์ อีสัตว์ มึงต้องเข้าข้างกูสิ
เอาเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน คือ อ่ะ ขึ้นไปด้วยได้ แต่เต้นเต็มไม่ได้นะ เพราะว่าชุดมันมันไม่สามารถจริงๆ ชุดมันไหล ชุด ชุดมันไหล
ไม่เป็นไรครับ ผมได้เตรียมกางเกงเลไว้ให้แล้วอ่า
เลวอ่ะ เลว
พี่อย่าคิดว่าพี่
พี่คิดว่าพี่จะรอดเหรอ ไม่มีทาง ไม่เป็นไรมีกางเกงเลทับไว้
ไม่เป็นไร มีกางเกงเล
ไม่เป็นไร หลับตาก็ไม่มีใครเห็นแล้ว
ช็อตนี้ห้ามถ่ายนะ
พี่คิดว่าพี่แกล้งสิงได้ฝ่ายเดียวเหรอ
แกล้งมาก
no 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 no
ก็อยากเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ย ปุ๋ยอะไรมึงยกมือถือรอขนาดนั้นอ่ะ
หนูอ่านตั้งแต่คุยกันเมื่อกี้
พี่ดาวเอาอันนี้ไปอัด อัดไม่เป็น
แต่มันไม่เห็นพี่เจ
พี่พี่พี่สิงห์ก็ลืมท่าหมดแล้ว เมื่อวานว่าจะกลับมาซ้อมกันต่อก็ จะถึงห้องจริงๆก็ตีหนึ่งแล้ว อะไรนะครับ
พี่พี่ตัวเล็ก พี่ตัวเล็กไปแล้วเหรอ
สิ่งร้องเพลงก่อนไหม
ไม่สต็อปก่อนเหรอ
อืม
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เจนด้วยค่ะ เราจะเริ่มต้นจากโชว์แรกนะคะในการ
เต้นไม่เต็มนะบอกก่อนเพราะว่าชุดมันจะหลุด
แต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นเป็นเป็นการเต้นที่
เยี่ยมมาก
เวลาซ้อมน้อยมาก วันนั้นวันเดียวแค่ สองชั่วโมงหรือชั่วโมงเดียว ชั่วโมงกว่าๆครึ่งเพลงมาแล้วสองชั่วภายใน
สองชั่วโมงเราอาจจะครึ่งเพลง สำหรับคนที่
ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
เต้นไม่เป็นเลย
โดยที่ จำท่าก็หายไปแล้วในวันเดียว
คือลืมท่าไปหมดแล้วว่างั้น
เอาจริงๆนะตอนนี้ก็ลืมแล้วด้วยความที่ด้วยความที่เล่นเยอะแล้วตัวเองก็ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องขึ้นมาด้วย
อ่ะ พร้อมนะคะ
โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้ว
ทุกคนโฟกัสไปที่สิ่งนะคะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆกับโชว์แรกค่ะ
เกลียดมาก
ถามว่าอายไหม อายมาก
สังเกตสิว่ากูไม่สบตา เป็นไงครับเวอร์ชันวันพีซ
ความจริงคือ
โอ้ยเหนื่อย
เต้นไม่ทัน
คุยไปก่อน
ก็ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ยิ่งโดยเฉพาะถ้า
ได้อยู่นะ
ท่อนฮุกคือแบบไม่ทันจริงๆครับ
นี่
มันเร็วมาก
เรียนทั้งหมด สามครั้งครั้งละครั้ง
สอง
สองครั้งครั้งละชั่วโมง กับครู
แล้ว
ที่เหลือคือ
เรียนกับพี่เจนนะฮะ
ที่ ที่เหลือคือต้องมานั่งต้องมานั่งแกะคลิปแล้วก็เต้นกันอะไรอย่างเงี้ย
ที่เหลือคือเรียนกับพี่เจน
เออแต่เห็นมันมีเปิดคลิปด้วยไหมอ่ะ มีคลิปตอนเต้นด้วยใช่ไหมเมื่อกี้เปิดไปยัง จะเปิดไหม อ๋อโอเคหลังจากนี้ไปขอน้ำให้น้องหน่อยแล้วกัน ให้น้องกินน้ำเดี๋ยวจะให้ร้องเพลงให้ฟังเฮ้ยบอกเลยว่าร้องเพลงเพอเวอร์
จริงเหรอ โอ้โห
จริง เหนื่อยจริงเพราะว่าปกติเจนซ้อมให้น้องเจนก็จะแบบ เรื่อยๆอ่ะถ้าไหวก็ไหวไม่ไหวก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเลว
ทีนี้ลืมเนื้อเพลงด้วยเลย
มึงไม่ต้องเอาให้กูขึ้นไปร้องด้วยอีก
จำเลยได้บ้าง
พอเลย
สิงสิงให้
พอเลย
ให้พี่ช่วยไหมล่ะ
ตะคริวจะกินแล้วเนี่ย
ไม่ได้จริง ลืมด้วยเลยอ่ะ
เสร็จแล้วเอามา จะดูดต่อ
โอ้ย
แป๊บนึงขอนึกเนื้อก่อน อันนี้ต่อเลยเหรอ
ต่อเลยฮะ
จริงเหรอ
ใช่
จริงจ้า
ไม่ให้พักหน่อยเหรอ
พักอะไรเยอะแยะเวลาจะห้าโมงแล้วเนี่ย เหลืออีกชั่วโมงเดียว
อ่ะพร้อมหรือยังจ๊ะสิงโต
ยังพี่
เอายังยัง
โคตรไว
ข้างล่างพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ข้างล่างพร้อมมากแล้วนะคะ
บอกเลยว่าตั้งกล้องอัดได้เลยจริง
ขอดูเนื้อเพลงแป๊บนึงนะ
ทุย
ไม่ต้องรีบสิงทุกคนรออยู่
อย่างที่บอกสิ่งก็ร้องเพลงได้ดีมากอีกอะไรเงี้ย
แย่มาก
แต่ว่าทุกสิ่งที่น้องพยายามซ้อมก่อนจะมาถึงวันเนี้ยคือก็ตั้งใจอ่ะซ้อมดึกทุกวันนะครับ เลิกเที่ยงคืนห้าทุ่มเที่ยงคืนทุกวันเพราะว่างานตัวเองก็มีทำละครก็ถ่าย แล้วก็ต้องเตรียมงานตัวนี้อีก จริงๆตอนแรกเรากะจะไม่จัดด้วยเพราะว่ามันเป็นปีแรกที่ ที่ยังไม่ได้มีแฟนคลับเยอะละครก็ยังไม่ออน หลายๆอย่างมันยังไม่โอเคแต่ว่าก็มีหลายหลายคนที่แบบอยากให้จัดซึ่งปกติเจนกับน้องอ่ะทุกวันเกิดเจนก็จะแบบ มีธีมแต่งตัวไปเที่ยวไปกินนู่นกินนี่จัดงานเลี้ยงเล็กๆกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยปีนี้ก็แค่เหมือนเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงแล้วก็ให้คนมา ร่วม อวยพรน้องอะไรเงี้ยเออ พร้อมใช่ไหม
ถือได้ปะ
อ่ะแล้วแต่เลย
เอาที่สบายใจ
พร้อมใช่ไหม
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
ขึ้นมาเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าพร้อม
เดี๋ยวจะช่วยร้องอยู่ข้างเวทีอ่ะ อันไหนที่มันไม่ไหวจริงๆก็เดี๋ยวจะช่วยอ่ะ
ไม่เคยลองร้องกับไมค์เลยอะ
นี่แหละเป็นครั้งแรก
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
มีจริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่แรกเห็นเดินผ่านมา พูดจาไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน ไม่มีทาง เรื่องเพ้อฝันความผูกพันยังง่ายได้ รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยายหนังสือนิทานเพลงรักแสนหวาน กับความฝัน กับวันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นเดือดเป็นร้อนฉันทรมาน เรากับโดนมนต์แม่มดสะกดพลันนาทีนั้น ฉันรักเธอทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง ช่วยร้องก็ได้นะครับเพราะว่า มีเหตุผล กว่าจะรักใครสักคนไม่ง่ายได้ เรื่องลึกซึ้งความอ่อนบางของหัวใจ ว่าเขาเป็นใคร มาถึงเมื่อไหร ไม่มีทางจะเข้าใจมันได้เลย เสียงสั่นเลยอ่ะ แต่วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นเดือดเป็นร้อนฉันทรมาน เรากับโดนมนต์แม่มดสะกดพลันนาทีนั้น ฉันรักเธอทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง ได้พบจึงเข้าใจ มี อยู่จริง
จบสักที อะไรความรู้สึกเป็นไงบ้างถามหน่อย
กลัว
กลัวอะไรวะ
ไม่เหมือนตอนซ้อม
ทำไมสิงหน้าซีดปากซีดแบบนั้นล่ะ
หนูจะเป็นลมหรือเปล่าลูก
ไม่เหมือนตอนซ้อมว่าตอนซ้อมเราใส่เสียงเต็มได้อะไรเงี้ยครับ
ไม่ค่อยร้องเพลงออกไหมใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ชอบร้องเพลงออกใหม่
เพราะว่า
เพราะว่าคุมเสียงไม่ไม่เป็น
มันไม่ยากหรอกค่ะ
พี่เอพี่เอพี่เอมีเทคนิคสอนน้องไหม พี่เอขึ้นมาเลย
มีค่ะ
อยาก
พี่มีเทคนิคสอนน้อง
จริงๆพี่เอเป็นหนึ่งในครูที่คอยสอนเรื่องร้องเพลงสิงห์นะครับ
ถ้าไม่เชื่อลองให้พี่เอร้องเพลงให้ฟัง
เอาเพลงอะไรดีคะ
เพลงอะไรก็ได้ที่คิดว่าร้องได้แล้วเพราะที่สุด
จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดใจร้องตามพี่นะคะ concentrate ตั้งสตินะคะ ฟังโน้ตดีๆ
อ่ะ
อ่ะจะออกไปแต่ขอบฟ้านะคะ จะออกไปแต่ขอบฟ้า ขึ้นสิลูก concentrate เสียงสูง
อันนี้
น้องไปไม่ถูกเลย
สงสารน้องเถอะ
มาเชิญค่ะคุณเจนขึ้นบนเวทีค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการที่หลังจากที่ได้ดูไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างทุกคน มันอาจจะไม่ได้แบบเพราะเวอร์มันอาจจะไม่ได้แบบดีอะไรขนาดนั้น แต่น้องตั้งใจทำให้นะ
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นแบบ
เออ นี่เป็นคนหนึ่งที่ ทุกครั้งที่ไปสอนทุกครั้งที่ไปบอกไปซ้อมด้วยอ่ะคือเห็นถึงความตั้งใจจริงๆว่าแบบเฮ้ยพี่ ตรงนี้ไม่ไหวอ่ะเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้อ่ะเราก็ปรับกันสังเกตดูว่าจริงๆแล้วถ้าเป็น เอ็กโซ มันจะเต็มกว่านี้เยอะมาก
มากมากมาก
มันแทบจะไม่มีจังหวะหายใจเลยนี่เราปรับเปลี่ยนกันจนถึง ถึงแบบ เอาให้ทำได้อ่ะเออเพื่อจะได้มามีโชว์ในวันนี้อะไรเงี้ย
เราปรับตามเวลาด้วยอย่างตอนแรกคือกะแบบ เอาเต็มไปก่อนไหมพี่แล้วปรากฏว่าเวลาซ้อมไม่มีจริงๆก็เลยแบบพี่เจนเวลาซ้อมไม่มีเก็บลายก็ไม่ได้ ครูออฟก็ไม่ว่าง เอาไงดี
นี่ขนาดเอาครูจากมังกี้ทาวมาสอนแล้วนะ
ก็นี่ไงเป็นมังกี้เลย
ก็เลยกลายเป็นมังกี้
ใน part ของใน part ของการแสดงโชว์ของน้องวันนี้ก็คงก็คงมีเท่านี้แหละแต่ว่าใน part ของการเล่นเกมแล้วก็ร่วมสนุกกันยังมีต่อเพราะฉะนั้นทุกคนลุกขึ้นเลยครับเราไป